สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกอ้อยคั้นน้ำทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับเกษตรวันหยุดภานุ ภารกิจวันนี้ก็จะพามา ดูอุปกรณ์ในการทำเครื่องขัดเปลือกอ้อยนะครับที่เพื่อนๆสมาชิก สั่งเครื่องเข้ามาเยอะนะครับแล้วก็บางคนก็อยากทำเองนะครับ ส่วนมากก็ โทรมาสั่งให้ภานุทำให้นะครับวันนี้ก็ทำให้ไปหลายเครื่องแล้วนะครับการใช้งานก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ ทำมาหลายเครื่องแล้วนะครับเพื่อนๆก็ ยังสั่งจองเข้ามา เยอะอยู่นะครับวันนี้ก็จะพามา ดูว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับมาดูการใช้งานด้วยนะครับ การใช้งานก็ใช้งานง่ายๆนะครับ มี ตัวมอเตอร์นะครับ แล้วก็มีสวิตช์ on off นะครับ การใช้งานก็เสียบปลั๊ก นะครับวันนี้ก็จะส่งลูกค้าก็เลยยังไม่ เอาปลั๊กออกเยอะนะครับ เสียบแล้วก็ ทดสอบเครื่องนะครับมีสวิตช์ on off นะครับ บางเครื่องเขาเสียบปลั๊กแล้วมอเตอร์ทำงานแล้วมันอันตรายนะครับเราก็กดเองนะครับลอง อันนี้ on นะครับ มอเตอร์เป็นมอเตอร์1/4แรงนะครับซึ่ง ก็เหมาะสมกับการขัดเปลือกอ้อยนะครับไม่เร็วมากไม่ช้ามากนะฮะ ไม่ช้าเกินไปนะครับ on off นะครับการใช้งานแล้วก็ไปยึดใส่ขอนไม้ก็ได้นะครับไม่ต้องไปเชื่อมเหล็กเชื่อมอะไรให้มันยุ่งยากนะครับ ใส่ขอนไม้แล้วก็ยึดสกรูก็พอนะครับ อันนี้การใช้งานนะครับ on นะครับเปิด off นะครับ ขัดเปลือกอ้อยนะครับเราก็ไปยืนอยู่ฝั่งนู้นก็ได้นะครับ ฝั่งนู้นให้อ้อยดึง หาตัวเราแล้วว่าฝุ่นจะไม่โดนตัวเรานะครับถ้าเราอยู่ฝั่งนี้ ฝุ่นอ้อยก็จะหมุนหาเรานะครับ ก็พยายามปรับ เอานะครับประยุกต์การทำงานเอานะครับปิดนะครับ อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับถ้าเรามีมอเตอร์ อยู่แล้วก็จะ save ได้เยอะนะครับ มาดูส่วนอุปกรณ์ แปรงนะครับก็ถ่ายไปหลายรอบแล้วนะครับเพื่อนๆก็ถามมาอีกนะครับ ก็จะมีน็อตเบอร์21นะครับยาวประมาณ3นิ้วครึ่ง แหวนแปะนะครับแล้วก็แปรง ทองเหลือง6นิ้วนะครับแล้วก็น็อต แหวน แปรงทองเหลือง4นิ้วนะครับแล้วก็น็อตขันยึดอีกนะครับ แล้วก็แปรงทองเหลือง4นิ้วใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ขันน็อตยึดเพื่อไม่ให้หมุนตามนะครับแล้วก็6นิ้วนะครับเสร็จแล้วก็จะมีแหวนแปะแล้วก็ ยึดนะครับยึดตัวนี้ก็จะ ประมาณนี้นะครับก็จะยึดตัวนี้ส่วนแกนนี้ก็จะ ต่อเข้ากับ บูชนะครับ ฝั่งหนึ่งก็จะเข้ากับแกนมอเตอร์นะครับส่วนตัว ยึดมอเตอร์เราก็เปลี่ยน แบบใหม่นะครับเพื่อที่จะ ให้ ยึดได้อย่างดีนะครับเป็นเขาเรียกว่าตัวหนอนนะครับตัวหนอน8มิลนะครับ อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เพื่อนๆก็สามารถโทรมาติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 0895628926 เกษตรวันหยุดภานุก็ยินดีให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเครื่องนะครับ หรือว่าเพื่อนๆสามารถไปประยุกต์ใช้งาน หรือว่ามีของอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถทำตามได้นะครับ ขาดตกบกพร่องอะไรภานุก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ เรามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ ท่านใดไม่มีเวลาทำก็สั่งมาได้นะครับ 0895628926 ราคาย่อมเยานะครับ วันนี้เกษตรวันหยุดภานุก็ต้องลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ สวัสดีครับ